ครับกับรายการ เอฟ โฟ จี นะ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft นะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะหายเฟลหลายรอบแล้ว เป็นอะไรไม่รู้ถ่ายได้คลิปเดียวนะ ก็โอเค เมื่อกี้ผมเล่น ที เอ็น ที ไปครับ ขนาดเนี้ย อ่าวันนี้ mod Take Out Kingdom นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเมือง พังหมดแล้วมั้งนั่นน่ะ เออ พาไปดูเมืองก็ใช้อันนี้ไปครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ อืมใช้ได้ไหมไม่ได้อะแต่บริดิตได้นะบริดิตได้ลองดูแล้ว จะมาบริดิตกันนะครับ เป็นซิงเกิลนี่แหละ โอเค ก็ถามว่าบริดิตได้ไงนะครับ ก็ใช้ mod single command นะอ่ะตายตายที่รู้ครับ set speed นี่ครับเซตได้นะไม่รู้มันใช้นะอ่ะเซตครับนิ้วนะนี่ครับดีขึ้นเยอะเลยเซตสปอนสปอนก็ error ใช้ไม่ได้นะครับแล้วเมืองทางด้านไหนอ่ะโอเคกลับเมืองไม่ได้ละวิธีกลับเมืองครับอ๋อซื้อมาฉันสปอนไว้นี่ ไม่สวยเลย ก็มีอะไร mod เยอะนะครับ อ่ะ นี่ ทุกคนรอคอยมาครับ mod นี้ครับ ก็คุณรู้จักกันดีครับ เป็น mod อะไร ใครไม่รู้จักก็ อย่ารู้เลย เป็น mod Attack on Titan ตื่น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 ครับ Attack on Titan ที่เล่นกันอย่างนี้ นี่กดชิปแล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกัน อย่างนี้นะ กด V กด V V V กดได้สองตัว กดเมาส์กลางเพื่อปล่อยนะนี่ครับ V กดเมาส์กลางปล่อย V B ครับอย่างนี้เมาส์กลางเพื่อปล่อยคลิกกดชิปแล้วเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาพร้อมกันที่ได้ใช่ไหมขวาที่ได้ที่งานคอมมาด้วยนะครับแล้วอะไรตอนนี้แสงอะไรแสงออร่าเหรอ เฮ้ย เอาแล้ว โอเค ไฟบักจบ ก็มีอะไร ประตู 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 ตู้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 เพราะฉะนั้นคำนี้ติดมาจากใครนะ น่าจะไม่ได้นะติดมาจากใคร เคยดูอยู่ นี่ครับก็ขออภัยติดมา คุยกับเพื่อน โอเค ฟังครับ ดูนะครับ ประตูมันจะไม่ระเบิดนะครับ เพราะมันเป็น obsidian อืมครับ มัน มันระเบิดครับ แต่เนี่ยนะครับ หนึ่งอันมันไม่ระเบิดครับ ดูครับ อ้าว ระเบิดเลยนะ ลืมไป อ๋อ ลืมไป แล้วทำไมระเบิด เพราะว่ามันไม่มีอันนี้คลองเป็น นี่ครับ อย่างนี้ พอพื้นมันอันนี้มันแตกครับ มาดูกันว่าประตูจะระเบิดหรือไม่ เห็นไหมครับ มันไม่ระเบิดครับ เพราะมันเป็น obsidian โอเค นี่เลย ก็มีอะไรที่รีวิวเยอะมากมายนะ โอเค อืม โอเค ก็มีพวก emerald เพชร แล้วก็มีก๊าซระเบิด เฮ้ย เขาก็ปาไปเรื่อยๆเนี่ยคอมใครไม่ดีเนี่ยอย่าเล่น เตือนแล้วนะ เตือนแล้ว แล้วก็อย่าเล่น จุ่ม แหลกค้าง ขออภัยครับ แหลกค้าง โอเค นั่นเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค คลิปนี้เดี๋ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกับคุณเพื่อนผมอ่ะ ไม่รู้ ไม่รู้จะมาป่ะนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน นะครับ คลิปหน้าจะมาถ่ายเกมอะไรดีไม่รู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันคลิปหน้าจะถ่ายเกมอะไรดี โอเคนะ คลิปหน้าผมถ่ายเกมอะไรก็ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ เอาสกินมาแล้ว เย้